สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าพี่ศรีจ่อร้องผู้ตรวจการส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องพรบกู้เงินแจก หนึ่งหมื่น บาทชอบหรือไม่ชอบ เนื้อหาใจความนะครับ นายศรีสุวรรณจรรยาซึ่งเป็นผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้เปิดเผยว่า ตามที่นายเศรษฐาทวีสินได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดของโครงการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท การใช้ช่องทางในการกู้เงินเพื่อมาแจกดังกล่าวเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ ประกอบมาตรา ห้าสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ เพราะว่า ไม่ได้เป็นเหตุเร่งด่วนใดๆที่จะต้องกู้เงินมาแจกไม่เหมือนกับสมัยที่มีวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งรัฐจำเป็นต้องกู้เงินมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ แต่การที่รัฐบาลของนายเศรษฐาจะกู้เงินมาแจกโดยออกเป็นพระราชบัญญัติกู้เงินเนี่ยถือเป็นการเลี่ยงบาลีเพื่อต้องการสร้างภาพในการตอบสนองนโยบายของพรรคที่ตนเนี่ยเคยหาเสียงเอาไว้ในช่วงการเลือกตั้งเท่านั้นเอง แต่คนไทยทั้ง เจ็ดสิบ ล้านคนจะต้องมาร่วมกันแบกรับภาระหนี้ที่ว่านี้ ร่วมกันใช้หนี้ดังกล่าวในอนาคต บนความสุขสบายจนน้ำลายหกของกลุ่มทุนเจ้าของสินค้าและบริการที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มนายกรัฐมนตรีและพรรคพวกเท่านั้นที่จะได้ประโยชน์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย องค์กรรักชาติรักแผ่นดิน ไม่สามารถที่จะปล่อยรัฐบาลเนี่ยใช้อำนาจไปตามอำเภอใจได้นะครับดังนั้น ในวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ จะไปร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดินที่ศูนย์ราชการอาคารบีเพื่อขอให้ส่งเรื่องดังกล่าวไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทดังกล่าวเนี่ยขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ ประกอบมาตรา ห้าสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่อย่างไรนะครับ